คุกกี้แลนด์ช็อปเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้องคุกกี้แลนด์ช็อปโน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแปลความหมายของ เอ ไอ Playing Style ทั้ง เจ็ด เอ ไอ Playing Style นะครับ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่จริงแล้วคลิปนี้นะครับหลายคนขอเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำสักที ผมก็ได้มาอธิบายความหมายต่างๆนะครับ แล้วก็แปลความหมายแล้วก็วิธีใช้นะครับว่า เอ ไอ Playing Style คืออะไร ซึ่งก็มี เจ็ด เอ ไอ Playing Style นะครับ คลิปนี้ขอสัก สามร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นผู้บายด้วยนะครับ โอเค บางคนสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับคำว่า เอ ไอ Playing Style ครับ ให้พวกเรากดไปที่ตัวนักเตะครับแหกเข้าไปครับตัวนักเตะครับ แล้วทีนี้ให้พวกเราเลือกที่ Player Detail ตัวนี้นะครับกดเข้าไป โอเค ปัดซ้ายไปหนึ่งทีครับ แล้วเลื่อนลงมาครับนี่ตรงนี้นะครับคำว่า เอ ไอ Playing Style ตรงนี้ครับ ซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะมี เอ ไอ Playing Style ที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ตำแหน่งที่นักเตะคนนั้นเล่นนะครับ อย่างเช่นซอนฮึงมินนะครับก็จะมี ถึง สี่ เอ ไอ Playing Style เลยนะครับ แล้วก็มาดูของกองหลังกันบ้าง ยูชาลิบานะครับวิลเลียมชาลิบาครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี เอ ไอ Playing Style แค่ long long ball expert อันเดียวนะครับ ดูอยู่นะครับครับพี่น้อง นี่ครับ ครับก็จะมีแค่สามนี่ครับโอเคนะครับ แล้วก็ดูกองหน้าโนหนึ่งของผมครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี สี่ เลยทีเดียวครับ มาดูนะครับว่า เอ ไอ Playing Style มัน มีความหมายว่าอะไรนะครับ โอเค ไปดูนะครับ เอ ไอ Playing Style นะครับ ก็คือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือความสามารถพิเศษส่วนตัวของนักเตะ โดยจะใช้เองอัตโนมัติเมื่อ อยู่ในจังหวะที่สกิลนั้นๆ จะแสดงผล อย่างเช่นนะครับ สกิลเปิดจากริมเส้น เมื่อจังหวะที่เราเปิดจากริมเส้นสกิลนี้ก็จะแสดงผลอะไรแบบนี้นะครับทำให้ลูกเปิดนั้นๆ มีโอกาสแม่นยำหรือได้ประตูมากกว่าเมื่อเทียบกับนักเตะที่ไม่มีสกิลนั้นนะครับ โอเค ไปดูนะครับว่าแต่ละตัวมันมีความหมายว่าอะไรครับ อยากให้อยากรู้ครบก็มาเลือกตามนี้นะครับ ไปที่ เอ็กตาครับ แล้วก็ให้ไปที่ตรงนี้นะครับ Help ตรงนี้ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับ General Information ครับกดเข้าไป ทีนี้ครับเลื่อนหาครับพี่น้อง แหมขึ้นมาข้างล่างครับมันก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับหาคำว่า เอ ไอ Playing Style ตัวนี้ครับเอโอเคกดเข้าไป ดูครับเห็นไหมครับมันก็จะมีคำอธิบายต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะแปลความหมายให้เข้าใจแบบง่ายๆทั้งเจ็ด เอ ไอ Playing Style ครับโอเคไปดูตัวแรกนะครับข้างบนสุดเลยนะครับมันอ่านว่า Trickster นะครับถ้าแปลตามตรงตาม แอปแปลภาษาอังกฤษนะครับบอกก็คือนักเล่นกลนะครับ Trickster ตรงนี้ถ้าเป็น เอ ไอ Playing Style นะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นนักเตะที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญทักษะการเลี้ยงบอลผ่านฝั่งตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายครั้งนะครับที่เราคิดว่าผ่านไปไม่ได้แต่กับเลี้ยงผ่านไปได้อะไรแบบนี้นะครับอันแรกนะครับก็คือ Trickster ครับพี่น้องโอเคตามนี้นะครับ นักเตะที่มี เอ ไอ Style ตรงนี้ก็จะไอ้พวกประมาณพวกปีกเล่นปีกนะครับอย่างเช่นเนย์มาร์อะไรแบบนี้นะครับต่อไปนะครับ ตรงนี้ครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ครับก็คือมันอ่านว่า Machine Run นะครับถ้าแปลตามแอปแปลภาษาอังกฤษก็คือวิ่งสุดมันอะไรแบบนี้นะครับโอเค Machine Run ตัวนี้ก็คือถ้านักเตะคนไหนที่มี เอ ไอ Playing Style ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นนักเตะที่มีความกระหายความพยายามอยากเลี้ยงลูกฝ่าเข้าไปในแดนของฝั่งตรงข้ามนะครับเอไอพวกสายเลี้ยงนะครับจะชอบมี เอ ไอ Playing Style พวกนี้นะครับอย่างเช่นเมสซี่อะไรแบบนี้นะครับ โอเคผ่านไปครับ Machine Run ครับโอเคต่อไปไปดูตัวที่สามครับพี่น้องตรงนี้สาย speed นะครับก็คือ Speeding Bullet นะครับถ้าแปลตามแอป ภาษาอังกฤษแปลมาก็คือกระสุนเร่งอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะแปลแปลกประหลาดนิดหนึ่งครับ Speeding Bullet นะครับถ้านักเตะคนไหนที่มี เอ ไอ Playing Style ตัวนี้ก็คือนักเตะที่มีความคล่องแคล่วนะครับคล่องตัวและพร้อมที่จะเล่นเกมรุกหรือวิ่งเข้าไปในแดนฝั่งตรงข้ามนะครับนักเตะที่มี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้นะครับมักจะวิ่งเติมเกมบุกได้ดีนะครับอย่างเช่นไอ้พวกเอ็มบัปเป้สาย goal poacher ลูเมนิเก้นะครับก็ชอบก็จะชอบมี เอ ไอ Playing Style Speeding Bullet นะครับโอเคตามนี้ครับต่อไปนะครับไปดู เอ ไอ Playing Style ต่อไปก็คือ Incisive Run นะครับ ถ้าแปลตามแอปภาษาอังกฤษก็คือ วิ่งเฉียบแหลมนะครับอันนี้มันก็จะแปลแบบงงๆนิดนึงครับ Incisive Run ถ้าหากนักเตะคนไหนมี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้ก็คือจะเป็นนักเตะที่มีความชำนาญในการเลี้ยงบอลตัดบอลเข้ามาจากริมเส้นนะครับ เพื่อเข้ามาในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูใครที่เล่นแผนที่มีปีกตำแหน่งปีกสูง และซ้ายสูงนะครับ ควรจะมี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้นะครับก็คือพูดง่ายก็คือเป็นนักเตะที่ มีความชำนาญในการเลี้ยงบอลตัดเข้าไปยิงอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ อ่า Incisive Run นะครับ ไปดูต่อไปครับนี่ส่วนมากอ่า เอ ไอ Playing Style ตัวนี้นะครับส่วนมากจะเป็นไอ้พวกกองหลังนะครับอย่างเช่นอ่าวิลเลียมเชลิบาอ่าบัตโตนี่อะไรแบบนี้นะครับก็คือ Long Ball Expert ครับ Long Ball Expert ตรงนี้ก็คือถ้าหากนักเตะคนไหนที่มี เอ ไอ Playing Style ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นนักเตะที่มีความตื่นตัวพร้อมที่จะเล่นบอลยาวอยู่ตลอดเวลานะครับตาม ถ้าแปลตรงๆก็คือผู้เชี่ยวชาญด้าน การวางบอลยาวอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ Long Ball Expert ครับโอเคไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ครับนี่ Early Crosser นะครับ Early Early Crosser นะครับ ถ้าแปลตามตรงก็คือ Crosser ยุคแรกอะไรแบบนี้ครับมันก็จะแปลงงๆนิดนึงครับโอเค ถ้าหากนักเตะคนไหนที่มี เอ ไอ Playing Style Early Crosser ตรงนี้นะครับก็คือเป็นนักเตะที่มีมุมมองที่ดีนะครับพร้อมที่จะเปิดบอลอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะจากริมเส้น สายเปิดโหม่งเกมมิ่งครับต้องมี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้นะครับก็คือจะทำให้ลูกเปิด ของเรานะครับมีโอกาสแม่นยำหรือมีโอกาสได้ประตูมากกว่าเมื่อเทียบกับนักเตะที่ไม่มี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้นะครับโอเคครับผ่านไปครับ Early Crosser ครับไปดูตัวสุดท้ายนะครับพี่น้องนี่สายวิ่งครับ ก็คือ Long Ranger นะครับ Long Ranger นะครับถ้าหากนักเตะคนไหนที่มี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นนักเตะ ก็คือจะหานักเตะจะไม่รอพื้นที่ว่างครับแต่จะวิ่งหาพื้นที่ว่างด้วยตัวของเขาเองเพื่อไปทำประตูนะครับนักเตะที่มี เอ ไอ Playing Style ตรงนี้นะครับก็จะวิ่งหาช่องได้ดีนะครับโอเคตามนี้ครับพี่น้องความหมายต่างๆพอเข้าใจนะครับพอสังเกตโอเคนะครับไปดูนักเตะของเรานะครับอันนี้มีผลต่อการเลือกนักเตะนะครับบางคนบอกว่าทำไมนักเตะคนนี้ไม่เข้ากับแผนนี้เลยเอออันนี้ลองไป เลือกดูนะครับแล้วก็มาดูความหมายต่างๆอย่างเช่นซอนเห็นไหมครับมี Trickster นะครับมี Speeding Bullet มี Incisive Run นะครับมี Long Ranger นะครับเห็นไหมครับก็จะเข้าข่ายเลยนะครับในการ เคลื่อนที่ของ เอ ไอ Playing Style ตรงนี้ครับโอเคครับตามนี้ครับพี่น้องหลายคนสงสัยนะครับซึ่งก็ คงก็ได้ทำคลิปมานะครับ ตามที่เราคอมเมนต์ขอมาก็ถ้าใครต้องการอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ เกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะหาข้อมูลมา แนะนำพวกเรานะครับแล้วก็มาบอกพวกเราเผื่อผู้เล่นมือใหม่นะครับเข้ามาเล่นในเกม eFootball Mobile ใหม่นะครับ ก็เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เรายังไม่รู้ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นใหม่ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็หมดครับ